แล้วก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ผมนายบริบูรณ์กันทีวีนะฮะ วันนี้ผมจะมา cast เกม Pokesaga นะฮะ สำหรับคนที่คิดว่า สำหรับคนที่แบบมีเพชรเยอะๆนะฮะ ผมจะมาแนะนำ การ ได้หิน Mega แบบง่ายๆเลย แค่คุณเข้าไปถุงรางวัลนะฮะ แล้วคุณเห็นไหมไอเนี้ยถุงของขวัญ Mega เนี่ยถ้าคุณซื้อใช่ไหมคุณก็จะได้หิน Mega มาฟรีๆเลย เฮ้ยไม่ฟรีดิ เสียเพชรนะฮะแต่คนมีเพชรเยอะเท่านั้น เตือนไปแล้วนะสำหรับมีคนมีเพชรเยอะเท่านั้น ถ้าคนสายฟรีก็แล้วแต่ไปตีบอสเองแล้วกัน แต่อาจจะนานหน่อยนะฮะ ต้องแบบ ขยันจริงๆอะถึงจะทำได้ แต่ผมก็ยังไม่ซื้อนะรู้สึกเปลืองเพชร เดี๋ยวค่อยเก็บเพชรไว้ก่อน ก็วันนี้บอกแค่นี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบาย กดซับด้วย บาย ไปแล้ว